กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมกับผมเหมือนเดิมครับมอสเบม Channel วันนี้ผมจะมาบอกสูตรวิธีหนึ่งส่งการ์ดให้เพื่อนนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้นะท่านผู้ชมก็คือ มันมีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าให้ส่งการ์ดให้กูเยอะหน่อยอย่างเงี้ย ผมก็พยายามทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ เพื่อเพื่อให้ทุกคนได้ดูว่าการ์ดนี่ผมส่งวันหนึ่งวันละเป็นร้อยนะครับ นี่ผมส่งให้เพื่อนวันหนึ่งวันละเป็นร้อยร้อยใบ เพราะผมทำแจกอยู่ในนี่ครับ อยู่ในเฟซของผมครับ แจกคนละใบครับ เป็นร้อยเลย แต่ว่าข้อปัญหาก็คือว่าแอปนี้ครับ มันสามารถส่งให้เพื่อนได้วันละห้าใบ ใช่ครับวันละห้าใบ ผมก็จะทำให้ดูว่ามันส่งอย่างนี้ครับนี่ เมื่อครบเนี่ย เมื่อครบห้าใบแล้วมันก็จะบอกว่าส่งไม่ได้อย่างนี้ครับจำนวนเกินอย่างนี้ ให้ทำตามผมเลยนะครับ ผมก็จะลบแอปออกนะครับ สูตรนี้ก็คือมันส่งได้เรื่อยๆครับ ถ้าคุณขยันส่ง ถ้าพวกขายการ์ดนะผมบอกไว้เลย ขายการ์ดยิ่งได้เปรียบ พวกแจกการ์ดฟรีหรือขายการ์ดให้เพื่อนอย่างนี้ เขาทำอย่างนี้กันนี่ วันหนึ่งได้ได้เยอะนะครับ แต่ต้องมีโทรศัพท์สองเครื่องนะ ผมแนะนำ เพราะว่ามันจะลิงก์กับ Facebook ด้วยใช่ไหมครับ เราก็ไปลบแอปออก แล้วก็กดติดตั้งใหม่อย่างนี้ครับ นี่ครับ งั้นเรารอมันติดตั้งก่อนครับ ก็คือผมขอแนะนำเลย ถ้าใครอยากจะส่งการ์ดให้เพื่อนได้มากๆนะครับ ให้ทำเหมือนผม ก็คือลบแอปออก นี่ครับ แล้วก็แอปมันก็ติดตั้งใหม่ อ่า แล้วก็ล็อกอินใหม่เหมือนเดิมครับ เราก็จะสามารถส่งวันหนึ่งอ่ะ เอาจริงนะครับ มันเกินร้อยด้วยซ้ำ ผม ผมส่งนะวันหนึ่งผมได้สองร้อย สองร้อยใบอ่ะ คิดดู เยอะนะครับ ถ้าใครอยากส่งการ์ดให้เพื่อน ผมบอกไว้เลยพวกสายฟรีส่งให้เพื่อนไปเร็วขึ้นอย่างนี้ นี่ครับทำเหมือนผมเลย แล้วก็ล็อกอิน Facebook ใหม่ เพราะคลิปก่อนหน้าผมทำไม่ให้ตีบ้านไง แต่คลิปนี้ผมจะมาบอกท่านผู้ชม คนที่ติดตามผมนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปอื่นๆด้วย นี่ครับ เราก็จะเข้ามาเหมือนเดิมครับ ล็อกอินเสร็จ อ่า ผมก็จะส่งให้เพื่อน โหวันหนึ่งผมส่งเยอะจริงๆ เพราะเพราะเพราะผมแจกไงครับ ผมแจกฟรีเลย แต่ว่าสิทธิ์ก็คือคนละหนึ่งใบนะครับ มาก่อนได้ก่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูว่ามันส่งได้จริงไหม มันจะส่งได้จริงไหมนะครับ อ่ะ ไปเลย นี่ผมก็ยังไม่เต็มเหมือนกันนะครับ การ์ด การ์ดที่แร่ๆนี่หายากมาก นี่ครับ เนี่ย มันจะก็กด กดได้เหมือนเดิมครับนะ ส่งได้ใช่ไหมครับ อ่า เห็นไหม ผมบอกไว้แล้วว่าถ้าทำอย่างนี้คุณสามารถส่งการ์ดได้ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ ผมมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ